สีชมพูบานเย็นครั้งแรกกับการทำสี มุกสีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นกค่ะ ซิ่นทอมือสุโขทัยนะคะ วันนี้นกมีซิ่น มุกสีงามๆให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นซิ่นมุกสีบานเย็นนะคะ ทั้งสามผืนพื้นสีดำค่ะ ดอกสีบานเย็น งานจริงจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อเชิง ยกลายทั้งสามผืนนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูรายละเอียดทีละผืนนะคะ ซิ่นมุกนะคะ มารู้จักซิ่นมุกก่อนว่า ซิ่นมุกก็คือจะเป็นลายกลมๆ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็กลมๆแล้วก็มีจุดตรงกลางนะคะ อันนี้คือลักษณะของซิ่นมุกนะคะ เป็นงานทอมือที่บ้านเรานะคะ งานชุมชน ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือก็จะต่อด้วยหัวสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อด้วยหัวแดงไม่ว่าจะซิ่นสีอะไรนะคะ แล้วก็เป็นมุกนี่ค่ะ นกให้ดู แล้วก็ต่อเชิง เชิงผืนนี้เห็นไหมคะว่าลักษณะของตัวซิ่นกับเชิงซิ่นเข้ากันมาก ก็คือก็จะออกสีม่วงๆ แล้วก็ชมพูชมพูนะคะ แล้วก็พื้นเห็นไหมคะ แล้วก็ดอก ยกลายแบบฉบับของสุโขทัย เห็นไหมคะ เข้ากันค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ มีผืนเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ผ้าชุดนี้ก็จะในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งถึงที่ เห็นไหมคะ นกบอกแล้วว่า สีสวย เข้ากันใส่แล้วก็ จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ผืนแรกนะคะ ผืนแรกที่หยิบมาให้ชมกัน ผืนแรกก็สวยแล้วเห็นไหมคะ มาดูผืนที่สองกันต่อเลยค่ะ ผืนที่สองหัวซิ่นกับตัวซิ่นก็จะเหมือนกันนกก็จะให้ดูแค่เชิงนะคะ เชิง เชิงอันนี้จะนี่นานๆจะมาให้เห็นนะคะ เชิงลายดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสามแถวค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามแถวนี้ แล้วก็เป็นเชิงที่ทอยากก็คือสองก็สวยข้างบนเป็นสีดำ ข้างล่างเป็นสีแดง เห็นไหมคะ แล้วทำไมนกถึงหยิบเชิงนี้มา เห็นไหมคะว่า คือมันมีสีที่ไปด้วยกันได้ก็สีเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ โทนชมพู ชมพูม่วงหรือสีบานเย็นค่ะ เห็นไหมคะ มีชมพู มีแดง แล้วก็สีบานเย็น ซึ่งเข้ากันได้ แล้วก็มีความโดดเด่นก็คือ มีดอกสีเหลือง แล้วก็มีเชิงสีแดงซึ่งเข้ากับหัวด้วยค่ะ หัวสีแดงเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูสวยโดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ผืนเดียวค่ะ ชุดนี้คือส่วนใหญ่ตัวซิ่นเหมือนกันแต่เชิงนะคะ จะทำแค่เอามาต่อแค่อย่างละผืน จะไม่มีมาเป็นชุดๆโหลๆนะคะ เพราะเป็นงานทอมือบ้านเราเราก็จะให้เห็นความแตกต่างของ อ่าซิ่นค่ะ ว่า อ่าแต่ละลาย แต่ละผืนมีลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นมีผืนเดียวใครสนใจทักมาได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วสวย ดอกเชิงดอกไม้ งดงาม เชิงแดงเข้ากับหัว สีจริงนี่ค่ะ แจ่มสวยสดใสนะคะ ใส่กับ ถามว่าใส่กับสีอะไรได้บ้าง ใส่กับสีชมพูได้ ใส่สีบานเย็นได้ ม่วงได้นะคะ หรือจะสีครีมเหลืองซึ่งเข้ากับตัวล่างก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ อยากให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มองตรงไหนก็สวย นกบอกเลย มีผืนเดียวเท่านั้นค่ะแบบนี้ อ่ะมาดูผืนสุดท้ายกันค่ะ ที่นกเอามาให้ชมในวันนี้นะคะ ส่วนผืนที่สามนะคะ ที่นกมาให้ชมค่ะ ตัวซิ่น หัวซิ่นเหมือนกันค่ะ ก็คือลักษณะผ้าบ้านเราก็คือสามส่วน หัวตัวแล้วก็เชิงนะคะ เชิงอันนี้ยกดอกสีขาวนะคะ เป็นลายประยุกต์ค่ะ แต่เป็นงานทอมือค่ะ ยกดอกขาว แต่พื้นก็จะไล่เฉดสีเข้ากับตัวซิ่นนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูค่ะ อันนี้คือลายของเชิง ซึ่งเชิงนี้นกบอกเลยว่า คือไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ นานๆมีมาให้ชมกัน เห็นไหมคะ ลายก็จะสวยโดดเด่นขึ้นมา มีผืนเดียวค่ะ ไม่มีที่ไหนเหมือนแล้วผืนนี้นะคะ นกบอกเลยค่ะ ถ้าใส่แล้วก็ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สวยค่ะ เพราะว่าพื้น พื้นของเชิงซิ่นนะคะ จะเข้ากับตัวซิ่นเห็นไหมคะ ก็จะมีความโดดเด่นของเชิงขึ้นมานิดนึง นกคลี่ให้ดูทั้งผืนเวลาใส่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือพื้นเขาก็จะเหมือน คือกลมกลืนเข้ากับตัวซิ่น แต่ก็จะมีเชิงที่แบบสีขาวที่มันโดดเด่นออกมา สำหรับคนที่ชอบผืนนี้นะคะ ทักนกเข้ามาได้ค่ะ เป็นงานทอมือนะคะ สีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะ ใส่สวยนาน ยี่สิบ ปีสียังเหมือนเดิม นกรับประกัน เพราะว่าชุมชนที่บ้านเราทอใช้เองค่ะ สนใจผ้าแบบไหนหรือสงสัยความเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยสามารถแอดไลน์สอบถามนกได้ค่ะ ยินดีให้ความรู้หรือข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยค่ะ แล้วใครที่ชอบชมความงามของผ้านะคะ ที่ชอบผ้ากดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกหาซิ่นสีงามๆสวยๆหรือว่าแบบใหม่ๆของสุโขทัยมาให้ชมกันทั้งงานทำมือและงานทอมือนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ แล้วสามผืนนี้ใครสนใจนะคะ แอดไลน์นกเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วในราคาผืนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ